สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พาชมบรรยากาศวันนี้วันที่หกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด อันนี้บ้านก็จะเป็นบ้านกลางทุ่ง หมู่บ้านอยู่กลางทงเลยพี่น้อง มีอยู่ประมาณสิบหลังคา ยังว่าข่อยคือเลี้ยงหมาหลาย ตัวข่อยบ่ได้อยากเลี้ยงดอกเด้อ มันมีมาแต่ปุดแต่ปูแล้วนี่ มันมีมาแต่ข่อยน้อยๆแล้วมันก็บ่ฮู้จักหมดจักเที่ย เทื่อละสิบ เทื่อละสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แต่เบิ่งนี่อันนี้ก็ฉีดยาคุมให้แล้วสิเอาอยู่บ่นี่ นี่ลูกเพิ่นนี่ออกมาเจ็ดมาแปดโตก็เหลือตัวเดียวนี่ เพิ่น เอออะบอน้อยอะบอน้อยมันบ่ไป ไปนำแม่มัน พู้นแม่มันไปฮอดฝั่งสางแล้ว
สาม สอง
สิไปไสน้อบอเอ้ย เซ่ซ้ายเซ่ขวาเบิ่ง บรรยากาศแม่มันไปแล้วไปทง ลูกมันอยู่